เรือเหาะ AS700D เรือเหาะไฟฟ้าที่มีคนขับที่จีนพัฒนาขึ้น ถูกนำมาทดสอบการบินครั้งแรกในมณฑลหูเป่ย ถือเป็นความสำเร็จในการพัฒนาเรือเหาะสำหรับการบินเพดานต่ำ Aviation Industry Corporation of China ระบุว่า เที่ยวบินทดสอบครั้งแรกนี้ มีการทดสอบการบินขึ้นและลงจอด 4 ครั้ง โดยมีการทดสอบประสิทธิภาพการบินทุกด้าน เรือเหาะ AS700D รองรับนักบินและผู้โดยสารรวม 10 คน สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุด 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ความสูงสูงสุดคือ 3,100 เมตร เรือเหาะลำนี้ได้รับการพัฒนาต่อยอดจากเรือเหาะ AS700 ลำแรก โดยขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าทั้งหมด
是
หัวหน้านักออกแบบเรือเหาะสถาบันวิจัยยานพาหนะพิเศษของ AVIC กล่าวว่า
面向我们这个新技术的农业新技术的发展做的科研品，它这个是
เรือเหาะรุ่นนี้เป็นเรือเหาะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
环境更加友好，排放为零，
ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์และมีเสียงรบกวนน้อยลง
噪声更低。后续我们呢将根据这个数据的它的特性
เรือเหาะ AS700D สามารถรองรับการใช้งานในสถานการณ์ต่างๆ
安排科研试飞，
เช่นการบินท่องเที่ยวการโฆษณาทางอากาศ
还有我们那个专门设计的性能测试飞行。
การรักษาความปลอดภัยในเมือง การบินสำรวจ และการกู้ภัยฉุกเฉิน